ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ การดำเนินการต่างๆของต้นไม้แบบทวิภาคเนี่ยนะครับ จากที่ผ่านมาเนี่ยเรานิยาม ตัวต้นไม้แบบทวิภาคก็คือต้นไม้ที่ แต่ละปมเนี่ยมีได้อย่างมาก2ลูก ถ้าเรามองต้นไม้แบบทวิภาคในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยนะครับคือมองแบบเวียนเกิดเนี่ย คือมองในโครงสร้างซึ่งนิยาม binary tree ด้วย binary tree เราจะทำให้เราเขียน operation ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ binary tree เนี่ยนะครับได้ ง่ายขึ้น เขียนโค้ดออกมาก็สะอาดขึ้น เรามาช่วยกันนิยามแบบโครงสร้างแบบ recurrent recursive structure กันนะครับ เรานิยาม binary tree ว่า กรณีเล็กสุด กรณีต้นไม้เล็กๆสุดก่อนของ binary tree คืออะไร binary tree ก็คือต้นไม้ว่าง นะฮะ คือเนาเลยรากก็ไม่มี ว่างๆไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่มีสักปมเลยอย่างนี้ก็คือ binary tree หรือ binary tree คือ1ปม บวกกับ ต้นไม้ย่อยด้านซ้ายกับต้นไม้ย่อยด้านขวา นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เรามอง binary tree นะครับขอให้มองกรณีเล็กสุดของมันก็คือกรณีที่มันเป็นต้นไม้ว่าง ตอนมันเป็นต้นไม้ว่างมันมีคุณสมบัติยังไง ตอนมันเป็นต้นไม้ที่ไม่ว่างนะครับคืออย่างน้อยต้องมีปมหนึ่งละ กับ ด้านซ้ายเป็นต้นไม้ binary tree กับด้านขวาเป็น binary tree อีกต้นหนึ่ง ถ้าเรามองในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ อยากจะหาคุณสมบัติอะไรเกี่ยวกับ binary tree เนี่ยจะหาได้ง่ายขึ้น ก็มาเริ่มดูคุณสมบัติข้อแรกของตัวต้นไม้ก่อน ว่า ถ้าเราอยากจะรู้ครับว่า binary tree ต้นหนึ่งเนี่ย มีกี่ปม อยากจะหาจำนวนปมทั้งหมดของ binary tree จะทำได้อย่างไร จะทำได้ง่ายๆเลยครับถ้าเรามอง ตัวต้นไม้ในลักษณะของโครงสร้างแบบเวียนเกิด จำนวนปมใน binary tree ต้นหนึ่ง ก็แยกเป็น2กรณี กรณีที่1คือกรณีที่ ต้นไม้ไม่มีปมคือต้นไม้เป็นต้นไม้ว่าง ก็ย่อมเท่ากับ0นะครับจำนวนปมก็ย่อมเท่ากับ0เมื่อ binary tree มีรากเป็นเนา แต่ถ้ากรณีที่ binary tree มีรากไม่เป็นเนา จำนวนปมของทั้งต้น ก็ย่อมเท่ากับ จำนวนปมของต้นที่เป็นลูกซ้าย บวกกับ จำนวนปม ของต้นที่เป็นลูกขวา บวกอีกหนึ่ง ไอ้หนึ่งนี่ก็คือ ปมพ่อของลูกทั้งสองต้นนั้น ถ้าเราจะเขียนเป็น method นะครับให้ชื่อว่า num nodes รับ รากของต้นไม้ย่อยที่เราอยากจะนับ เราก็เริ่มด้วยการทดสอบกันครับว่าไอ้รากของต้นไม้ย่อยที่เราจะนับเนี่ยมันเป็น null หรือเปล่า ถ้ามันเป็น null ก็แสดงว่าไม่มีสักปม เราก็คืนศูนย์ไป ถ้าไม่ใช่ null มันก็ย่อมเท่ากับ1ซึ่งคือตัวปมนั้น บวกกับจำนวน node ของลูกต้นซ้ายซึ่งคือ node จุด left บวกกับจำนวน node ของลูกต้นขวาซึ่งคือ node จุด right ก็เป็นการเขียน recursive program นั่นเอง เห็นไหมครับ การที่เรามอง ตัวต้นไม้ในลักษณะของโครงสร้างแบบเวียนเกิด นิยามต้นใหญ่ ด้วยต้นย่อย ทำให้เราเขียน method เพื่อที่จะสกัดเอาคุณสมบัติเหล่านี้ออกมาเนี่ยนะครับจะกระทำได้สะอาด สั้นๆ ชัดเจน คราวนี้มาลองถามความสูงของต้นไม้ binary tree บ้าง อยากจะรู้ว่าต้นหนึ่งเนี่ยสูงเท่าไหร่ ก็แน่นอนครับเหมือนเดิม เรามองต้นไม้ ในลักษณะของโครงสร้างแบบเวียนเกิดแล้วก็ถามตัวเองครับว่าอยากจะรู้ความสูง ของ binary tree ต้นหนึ่ง ก็ย่อมประกอบไปด้วย2กรณีอีกแล้ว คือกรณีนี้ เล็กสุดคือกรณีที่เป็นต้นไม้ว่าง ต้นไม้ว่างนิยามว่าสูงเท่าไหร่ล่ะ นะครับถ้าเราลองให้มันกระเถิบความใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับต้นไม้ที่มีปมเดียวเนี่ยเราเรียกว่าสูงศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้น ต้นไม้ว่างก็น่าจะสูงน้อยกว่าศูนย์ ก็ให้เป็นสูง-1นะครับเราก็นิยามความสูงของต้นไม้ว่างว่าสูง-1ในกรณีที่ต้นไม้นั้นว่าง รากเป็นเนา แล้วถ้าไม่ใช่เนาล่ะ ก็ย่อมหมายความว่า มันก็ย่อมเท่ากับ ความสูง ของต้นไม้ย่อยด้านซ้าย นำมาพิจารณา ความสูงของต้นไม้ย่อยด้านขวา แล้วเลือกตัวมาก ใช่ไหมครับเพราะว่าต้นลูกต้นสูงก็ย่อมเป็นตัวกำหนดความสูงของทั้งต้นใหญ่ เมื่อได้ลูกต้นสูงปั๊บก็ต้องบวกอีกหนึ่ง นะครับ ก็จะสรุปได้ว่าความสูง ในกรณีที่ เป็นต้นไม้ว่างคือสูง-1ถ้าไม่ใช่ต้นไม้ว่างก็เท่ากับ1บวกด้วย ความสูงของ ลูกต้นที่สูงกว่า เขียนเป็น method height รับ node ซึ่งคือรากของต้นไม้ย่อยที่เราสนใจ ก็เริ่มด้วยกรณีเล็กสุด ถ้า node เป็น null ก็คือ-1แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ย่อมเท่ากับ1บวกด้วย max ของความสูงต้นซ้าย กับความสูงต้นขวา ตัวไหนสูงกว่ากันก็เลือกตัวนั้นมาแล้วบวกอีก1 เราก็สามารถที่จะนำ2 method ที่ว่าเนี่ยนะครับมาเติมเข้าไปใน class binary tree ให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ก็ขอแทรกตอนนี้เพื่อให้เห็นว่า class binary tree ที่เราจะเขียนกันต่อไปเนี่ยนะครับ มันค่อยๆเพิ่มคุณสมบัติ เพิ่มบริการที่มันมีให้ เพิ่มบริการที่มันมีให้นะครับ แล้วมีลักษณะอย่างไรนะครับ ก็มาเริ่มเขียนกันครับ ก็เป็น public class binary tree นะครับ ภายในก็จะมีประกอบไปด้วย inner class ตัวหนึ่งนะครับ node ก็คือปม โครงสร้างของแต่ละปมใน binary tree ซึ่งก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 ส่วนนะครับ คือตัวข้อมูล element กับ left right นะครับ ซึ่งเป็นตัวโยงไปยังปมลูกทั้ง2นะครับ ซึ่งอันนี้ขอละรายละเอียดไว้เพราะว่าเราเขียนไปแล้ว มี field ซึ่งเป็น field ภายในนะครับของ binary tree ก็คือ binary tree ต้นหนึ่งก็คือ เราเก็บเฉพาะรากของต้นไม้ต้นนั้นก็พอนะครับ ส่วนต้นอื่นก็สามารถ ลงตามตัวเชื่อมต่างๆ ไปยังปมต่างๆของต้นได้ผ่านราก root นั่นเอง เรามีบริการ 2 บริการนะครับคือ num node นะที่สามารถที่จะหาจำนวนปม ของต้นไม้ย่อย ที่มี node เป็นรากนะครับกับ height ซึ่งก็คือความสูงของต้นไม้ย่อยที่มี node เป็นราก อันนี้เป็นบริการภายใน สำหรับคนภายนอกนะครับ บริการสาธารณะ ก็ถ้าเรียก num node เราก็คืน จำนวนปมของทั้งต้นไปให้เลย โดยการ เรียก num node เริ่มที่ root สำหรับกรณีอยากจะถามความสูง เราก็เรียก height เริ่มที่ root เหมือนกัน นะก็จะได้ ความสูงกับจำนวนปมนะครับของทั้งต้นตามต้องการ ตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีใครอยากจะทราบว่าเอ๊ะ ต้นไม้ ที่ ต้นไม้นิพจน์เนี่ยที่เราสร้างจาก infix เนี่ยนะครับมันสูงเท่าไหร่ นะฮะเราก็ง่ายๆก็คือเรียก constructor ของ expression แล้วก็ส่ง infix ไปภายในก็จะเกิดต้นไม้นิพจน์ขึ้นมา เราเรียก e.height แค่นี้นะครับ ก็จะได้ความสูงต้นไม้กลับมา เพราะ e.height ก็จะไปเรียก height แล้วส่ง root ลงไปให้กับ private method height เพื่อที่จะถามหาความสูง ตามที่ต้องการ บริการต่อมาครับก็คือบริการของการทำสำเนาต้นไม้นะครับ บริการนี้จะถูกใช้บ่อยในกรณีเราอยากจะประมวลผลกับตัวต้นไม้เนี่ยแล้วการประมวลผลนั้นเนี่ยมีการทำลายโครงสร้างของต้นไม้ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนรูปลักษณะของต้นไม้ไปเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราอาจจะต้องมีความต้องการที่อยากจะสำเนาต้นไม้เดิมเก็บเอาไว้ วิธีสำเนาต้นไม้เนี่ยนะครับ เราจะสำเนาเฉพาะตัวปมนะครับ ตัวปมของต้นไม้เท่านั้น เราจะไม่สำเนาตัวข้อมูลที่ต้นไม้นั้นอ้างอิงไปนะครับ ตัวอย่างเช่น เรามีต้นไม้ แบบทวิภาคดังรูปนี้นะครับ พอเราทำสำเนาปั๊บเนี่ย โดยการเรียก copy method copy นะครับ ส่งรากของต้นไม้ย่อยลงไป เราจะได้คืนกลับมาคือรากของต้นไม้ย่อยต้นใหม่ แล้วเราก็มาเก็บไว้ในตัวแปร rr นะครับ เพราะฉะนั้นในรูปนี้เนี่ยปึ๊บเราก็จะได้ปมสารพัดปมเลย ที่มีการต่อกันของเส้นเชื่อมต่างๆเนี่ยนะครับ เหมือนโครงสร้างของเก่าเลย เพียงแต่ว่า ตัวโยงไปยังข้อมูลเนี่ย มันก็ยังจะโยงไปยังข้อมูลชุดเก่าอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นขอเน้นอีกครั้งนะครับ การทำสำเนาต้นไม้เราจะทำสำเนาเฉพาะตัวปมนะครับ แล้วก็ทำทั้งต้นเลย เริ่มจากรากที่เรารับเข้ามา ถ้าเราจะเขียนเป็น method นะครับ ให้บริการสำเนาต้นไม้ ก็สามารถเขียนได้ดังนี้นะครับ เราก็เขียนชื่อ method ว่า copy นะครับ รับ r เป็น รากปมรากของต้นไม้ย่อยที่อยากจะทำสำเนา คืนกลับไปก็คือ รากของต้นไม้ใหม่ ที่เป็นสำเนาของต้นไม้ r ที่ได้รับ เรามองลักษณะของกระบวนการการทำสำเนานะครับ ก็ต้องมองตัวต้นไม้ในลักษณะของเวียนเกิดเหมือนกัน คือโครงสร้างของต้นไม้ในลักษณะเวียนเกิดเนี่ย ถ้ามีต้นต้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ประกอบลูกซ้ายลูกขวาเนี่ย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องทำสำเนานะครับของต้น ลูกซ้ายก่อน นะครับ เก็บเอาไว้ที่ left tree เป็นสำเนาของ ต้นไม้ลูกซ้าย หลังจากนั้นก็ทำสำเนาของต้นลูกขวา เก็บเอาไว้ ภาระที่เหลือคือสร้างปมใหม่ นะครับ ที่มีข้อมูลเหมือนปมเก่า แล้วก็ลูกซ้ายกับลูกขวาคือต้นใหม่ ต้นซ้ายต้นขวาที่เราได้ทำสำเนาไว้แล้ว แล้วก็คืนผลนี้เป็นราก ของต้นไม้ต้นใหม่กลับคืนไปก็จบ แต่แน่นอนครับ เนื่องจากเราเขียนเป็นกรณีแบบเวียนเกิดเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง คำนึงถึงกรณีที่ต้นไม้เนี่ยมันเล็กสุด นั่นคือกรณีที่เราได้ต้นไม้ว่าง ถ้าเมื่อไรเราได้ต้นไม้ว่าง เราก็ไม่ต้องทำสำเนาใดๆทั้งสิ้น คืนต้นไม้ว่างกลับคืนไป เท่านี้เองครับ ก็สามารถเขียนบริการการทำสำเนาได้ง่ายๆเลย ตัวอย่างเช่น สมมติผมอยากจะให้บริการทำสำเนานะครับ ที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า copy constructor นะครับ คือตัวสร้างสำเนาเนี่ย หมายความว่าในกรณีคลาสของ expression แบบนี้เนี่ยนะครับ เราเขียน constructor expression เหมือนกัน แต่เป็น expression ที่รับ อีก expression หนึ่ง เช่นในกรณีเรารับตัว e มา แล้วเราจะสร้าง expression ใหม่ที่สำเนาจากของเก่า เนื่องจากภายใน object expression เนี่ยนะครับ ภายในเราเก็บต้นไม้นิพจน์ ภาระของเราก็มีเพียงแค่ว่า จัดการทำสำเนาต้นไม้นิพจน์ของ e มาเป็นต้นไม้นิพจน์ของเรา ก็คือการเรียก method copy นั่นเอง นะครับ เราก็เรียก method copy นำรากของต้นไม้ นิพจน์ใน expression e มา copy ใส่รากของเรา เท่านี้เองก็สามารถที่จะเขียน copy constructor ได้สำเร็จ